คนพี่แสนดี คนน้องแสนน่ารัก เปิดหกคู่พี่น้องลูกดารา ซุปตาตัวน้อย ลูกของเหล่าดารานั้น แต่ละคนก็เกิดมาน่ารักน่าชัง ฉายแววสวยหล่อเหมือนพ่อแม่เลยครับ ยิ่งบ้านไหนมีคู่พี่น้องแล้วล่ะก็ เวลาอยู่ด้วยกันก็น่ารักคูณสองไปอีกแบบ ส่วนจะมีคู่ไหนโดนใจกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ คู่ที่หก พี่ริชา น้องลิสา โตขึ้นเยอะเลยครับสำหรับน้องลิชา พี่สาวคนโตของบ้านฮิรันพฤกษ์ส่วนน้องสาวอย่างน้องลิสา ก็โตตามพี่สาวมาติดๆใครที่ได้เห็นพี่น้องคู่นี้ต้องบอกเลยครับว่าถอดแบบกันมาเสมือนจนแยกกันไม่ออก ด้านพี่สาวก็เห่อน้องสาวมาก ช่วยแม่แอนอลิชา และพ่อภูริได้เยอะเลยครับ แถมลูกสาวบ้านนี้ก็ขาลุยเหมือนกับคุณพ่อและคุณแม่ เห็นแล้วน่ารักคูณสองเลยจริงๆ คู่ที่ห้าพี่แม็กซ์เวลล์น้องเอมิลี่น่ารักน่าชังสุดๆครับสำหรับสองเด็กน้อยวัยกำลังโตอย่างพี่แม็กซ์เวลล์และน้องเอมิลี่น้องสาวสุดน่ารัก โดยทั้งคู่นั้นเป็นลูกๆของคุณแม่ยังสวยซาร่าคาซิงกินีซึ่งน้องแม็กเวลนั้นดูจะรักน้องสาวคนนี้มากครับ เพราะขยันดูแลเอาใจใส่น้องเอมิลี่ซะเหลือเกิน ส่วนน้องเอมิลี่ก็น่ารักสุดๆครับ ตาแป๋วแหววดูมีเสน่ห์ใครที่ได้เห็นเป็นต้องหลงเอ็นดูครับ คู่ที่สี่พี่เจ้าขาน้องเจ้าคุณ ใครที่ได้ติดตามคุณแม่กระแตสุภักษรก็อดจะเอ็นดูลูกสาวคนโตอย่างน้องเจ้าขาไม่ได้จริงๆครับ เป็นแม่บ้านแม่เรือนตั้งแต่เด็ก โดยคุณแม่ก็ได้ทำการโพสต์คลิปให้หลายคนได้ดูครับว่าลูกสาวทำอาหารเก่งมาก แต่ละเมนูก็น่าทานทั้งนั้น ส่วนน้องเจ้าคุณน้องชายสุดที่รักก็ตามติดคอยเป็นลูกมือให้พี่สาวอีกด้วย เรียกว่าทำอะไรก็ทำด้วยกันครับ พี่น้องคู่นี้น่ารักและรักกันมากๆ คู่ที่สามพี่เปาเปาน้องเปาเป้ย อยู่บ้านนี้ไม่มีเหงาอย่างแน่นอนครับ เพราะมีสองหมวยสุดน่ารักอย่างพี่เปาเปาและน้องเปาเป้ย ลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่กุ๊บกิ๊บและคุณพ่อบี้ พอมีน้องสาวเข้ามาครับ น้องเปาเปาก็ดูโตขึ้นเยอะ เป็นพี่สาวที่แสนดี ช่วยแม่เลี้ยงน้องได้แล้ว ส่วนเรื่องของความน่ารักก็ถอดกันมาแบบเป๊ะๆเลยครับ ยิ่งเวลาแต่งตัวเหมือนกันแล้วด้วย ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ คู่ที่สองพี่อลินน้องอลัน ยิ่งโตยิ่งฉายแววสวยหล่อจริงๆเลยครับสำหรับพี่อลินและน้องอลัน ลูกสาวและลูกชายของคุณแม่โอปอปานิสลา และคุณพ่อหมอโอ๊คสมิธที่นับวันก็ยิ่งเป็นเด็กที่ฉลาด มี character ชัดเจนมาก เป็นคู่พี่น้องที่ดูเข้าอกเข้าใจกันสุดๆครับ แถมทั้งคู่ยังเป็นเด็กที่น่ารักทำให้พี่น้องคู่นี้มีเหล่าแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก คู่ที่หนึ่งพี่โป๊ดน้องปาลิน รับบทพี่ชายสุดหล่อและแสนดี คงต้องยกให้กับน้องโปรดลูกชายของดาราสาวเปยปานวาดและพ่อป๊อปนิธิที่งานนี้ช่วยแม่เป้ยเลี้ยงน้องสาวคนเล็กอย่างน้องปาลินได้เก่งเอามากๆครับ เห็นว่าตัวแค่นี้แต่รู้เดียงสาเราก็เป็นผู้ใหญ่ ส่วนน้องปาลินก็น่ารักไม่แพ้กันครับ ถึงจะซนแค่ไหน พี่ชายคนนี้ก็โกรธไม่ลงทุกที ยอมให้เสมอกับน้องสาวที่รักคนนี้ครับ